สวัสดีนะครับผมนะครับตัวนี้ ET 95 นะครับ ก็แต่ขอบอกว่ามันติดยากนะครับ เป็นเพราะอะไร
น้ำ
<laughs> น้ำเต็มถังเลย
เต็มถังน้ำมันเลย
โอ้โห
ถอด
เดี๋ยว
ล้าง
ต้องถอดดูลูกปั๊มก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวถอดลูกปั๊มฉีดเช็คดูนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องจีนนะครับ นี่นะครับ
ครับพ่อ
CT 95 นะครับ
เป็นวุ้นเหรอเฮ้ยคล้ายๆเป็นไอ้
มันเหมือนเครื่องไม่ได้ใช้นานมากกว่าเนี่ย โอ้น้ำก็แห้ง
โซล่าเปลี่ยน ถอดออกแค่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง
ถอดยกเลยก็ได้นุ
ฮะ
ยกมาเลย ครับ ก็เลยยังไม่ได้ติดให้ฟังเลยนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ มันติดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติด น้ำมันเข้านะครับ การนี้รอยเขาไปเพิ่มนะครับ เพิ่มความหนานะครับ ของโบเล่นะครับ นี่รอยเชื่อมนะครับแหมพยายามจริงๆ โอ้โห
แน่นอนนะกูทำ
นี่นะครับร้าวแล้ว เดี๋ยวก็จะแตกนะครับ มันเป็นเหล็กหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับ
เปลี่ยนแม่งยกตัวไปเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงเดี๋ยวจะได้มาดูสาเหตุหลักๆกันนะครับ ว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ ครับ ตอนนี้ได้ถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า มันเป็นประมาณไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับ ลองก่อน ดูนะครับ นี่นะครับผู้ฉีดเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย สภาพเนี้ยนะครับ มันอาจจะเดินเบาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูฉีดใหม่ดีกว่านะครับ ว่า มันจะโอเคขนาดไหนนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ฝอยในรอบต่ำมันก็อาจจะเดินเบาไม่ได้หรือว่า เดินเบาไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ผมจะใช้เป็น ยี่ห้อบอสนะครับ นี่นะครับ ลูกปั๊มนะครับปั๊มเป็นลูกปั๊มบอสนะครับ หัวฉีดก็ ใช้ของบอสเหมือนกันนะครับ คือตัวนี้ใช้อยู่นะครับ โอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับบอสแท้นะครับ ก็เดี๋ยว จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วก็ลูกปั๊มนะครับ กับเมื่อกี้โทรคุยเจ้าของแล้วนะครับเจ้าของบอกว่าเอาแค่ติดได้นะครับ ติดได้แล้วก็ ไม่ดับไม่อะไรก็คือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นะครับโอ้โห
เติมเลยนะพี่ทำน้ำมัน
ครับ ดูความซีดนะครับนี่นะครับ
ฮะ
ดูปลายนะครับ
เติมได้เลยไหมเนี่ย หมดเติมได้ป่ะ
นี่ หลายครั้งเลยนะครับ
เฮ้ยไม่ถึงนี่เฮ้ยเดี๋ยว
สรุปแล้วเปลี่ยน
ใส่ก่อน
นะครับ
ใส่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเติมทีหลัง
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวเอาเนี่ยตัวนี้นะครับของบอสใส่นะครับ เดี๋ยวอีนี้อีตัวนี้ตัวหนึ่งเปลี่ยนได้ไหมโอเค มานะครับ มาดูลูกหัวฉีดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกดไลน์ดูนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะครับดูนะครับ
เป็นก๊อกน้ำมันไม่เปลี่ยนนะ
นี่นะครับ นี่นะครับเป็นฝอยนะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ
หายเจ้าแม่ง
นี่นะครับ
รั่วเริ่มแล้ว บอกทำติดง่ายอ่ะดีโอ้ทำให้ดีไปเลยก็
นี่นะครับ นี่
เดี๋ยวจบ
นี่หัวฉีดดีนะครับมันต้องแบบนี้นะครับ
ขอทิ้งไปแล้วกองมันเก่าอะ
นี่นะครับนี่ดูตรงโน้นตรงนี้ นี่กดล้างน้ำปุ๊บ
เมื่อกี้มันจี๊ดเลยนะ
มันเป็นน้ำนะ นี่ อ้าวโอเคนะครับผู้ฉีดจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวกำลังใส่ปั๊มนะครับเดี๋ยวก็ได้ลองติดดูนะครับ
อ้าว
นะครับ
ฉันล้างยังกิ๊กเลยก็ไม่เห็นไงแหละ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนก๊อกให้ใหม่นะครับเปลี่ยนลูกยางถัง4ลูกนะครับแล้วก็สายยางนะครับ อันนี้ ล้างหมดแล้วนะครับข้างในนะครับน้ำไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวฝามันไม่ดีนะครับนี่นะครับหลักๆนะครับที่ไอ้ มันเข้าไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาใหม่ด้วยนะครับ จะเปลี่ยนฝาใหม่ไปเลย
อาการยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ
โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
เห็นว่าจะใช้ก่อนนี่น่าที่แรกอะ
<laughs> เหมือนไปขุดมาจากป่าเลยนะเนี่ยเครื่องเนี่ย คล้ายๆเหมือนมันมีตอฟางติดด้วยเลย <laughs> เครื่องจีนเลยเนี่ย จีนนะเนี่ย เขาประมูลมาจากหลวง
เนี่ย
เนี่ย โอเคนะครับ
เฮียพาเขาไม่เอามาแน่
นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาน้ำมันให้ใหม่นะครับฝาแท้นะครับ ของ ET นะครับนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกใส่ปุ๊บเดี๋ยวน้ำมันมันน้ำมันจะลงไปอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ใส่ ลูกยางถังนะครับ เอาไว้บนนะบน ออกมา แต่พวกนี้มันจะอยู่บนถังนะครับมันจะครอบอีกทีหนึ่งการหมุนตามนะครับ นี่ มันจะครอบอยู่บนถัง เดี๋ยวใส่ถังแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวสายพัดลมนะครับจะเปลี่ยน เป็นของแท้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นสายพานฟันปลานะครับเป็นฟันนะครับมันจะทนกว่าพวกสายพานแบบนี้นะครับ อย่างนี้มันเสี่ยงนะครับไปวิทย์สูบน้ำนะครับมันเปื่อยแล้วมันขาดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเลย นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ พอไปเอาเกียร์แรงดันมาเปลี่ยนเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเกียร์แรงดันให้ตัวหนึ่งด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เสียคำติดดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหนแล้วติดง่ายหรือติดยากนะครับ ติดก่อนมั้งติดก่อน นู่นสีแดง
เห็นยัง
อ๋อ เฮ้ยมีหอบด้วย นะครับ นะครับเกจแรงดันขึ้นดีนะครับนี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเกจแรงดันนะครับ อะไร นะครับเดินเบาได้ปกตินะครับแต่ถ้าเบามากๆมันก็จะหอบหน่อยนะครับ น้ำโอเคนะครับ ก็ถือว่านิ่มนะครับเครื่องนะครับ นี่นะครับ ดับก่อนนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะอัพอยากจะโมแบบไหนโทรมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ